ตำป่นตำป่นครับตำป่นอีปูครับ ก้อยอีปูครับก้อยปูน้อย สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนครับ เดี๋ยวมื้อนี้จะไปหาเมนูเด็ด มาเฮ็ดกันครับเดี๋ยวจะไปตลาดครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกัน ว่าสิได้อิหยังมาเฮ็ดครับ ไปกันเลยครับ ปิ้งอีปูครับ หอมๆนะครับ เรียบร้อยครับย่างเรียบร้อยแล้ว เราจะส่งต่อให้แม่บ้านไปจัดการต่อครับ อันนี้อีกเมนูครับ นี่ของวัยรุ่นเพิ่น ว่าเพิ่นสิก้อยเพิ่นว่า เพิ่นขอโชว์ฝีมือเองเพิ่นว่าครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับหน้าตาจะเป็นจั่งใด ใส่ไปเลย ข้าวคั่วลงไปครับ ปลาครับ ก้อยปูน้อยครับเพิ่นว่า เมนูจากผู้บ่าวครับ มีสองเมนูครับวันนี้
หอม
ใส่ผักนาวใส่หอมครับวันนี้
ก้อยบ่
ก้อยปู สูตรผู้บ่าวอุบลครับ ให้ไปพร้อมแซ่บแฮง ครับหน้าตา หอมอาจบ่ครบอยู่หน่อยครับหอม ซื้อมาบ่ครบ ชิมดูผู้บ่าว จั่งใด
แซ่บ
แซ่บ
ยำบ่เข้า
มันเป็นจั่งใดยำบ่เข้า
มันตัวน้อยบ่ มันตัวน้อย
แซ่บแฮง เรียบร้อยครับ ก้อยอีปู ก้อยปูน้อยครับ ลงมือแล้วครับ ตำป่นอีปู อีกเมนูครับ อันนี้แม่ครับโชว์ฝีมือตะกี้นี่ ลูกชายครับ อันนี้ก็ของแซ่บเหมือนกันครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆคำใหญ่ๆ จ้ำลงไปนี่โอ้ยยังแจ่มครับ มันนี่ปูใส่น้ำ ครับทำการปรุงนะครับใส่ชูรสไปแล้วครับ ใส่ปลาแดกไป ตำป่นอีปู
ปลาไม่บ่
ป่นอีปูแบบบ้านเฮาครับ ครัวอีสานในเมืองกรุงครับ ไปตลาดก็ เห็นอีปูก็ อยากกินตำป่นครับ ก็ซื้อมาก็ถือว่าแพงอยู่นะครับไม้ละ40 บาท ผมซื้อมา3ไม้ ได้อยู่2เมนูครับ วัยรุ่นมันก็ ก้อยไป ก็สิมาตำป่นนี่แหละครับ แซ่บ
แซ่บอะ
นี่ เดี๋ยวปรุงเพิ่มครับ แน่นอน แน่นอน ได้สองเมนูครับมื้อนี้ ตำป่นอีปูกับก้อยครับ ตำป่นอีปู สูตรอุบลครับ มาเด้อครับเด้อ กินข้าวมาเนี่ย ผิดสูตรอย่างเดียวครับ เป็นข้าวหุงมื้อนี้ มา มาครับ กินข้าวนำกัน ก้อยกะปูวัยรุ่นครับ
ปูมันตัวใหญ่
แต่เป็นปูน้อยอะ ปูตัวน้อยๆ แซ่บบ่ครับ นี่ปูมันตัวใหญ่ ผักขมบ้านเฮาครับ
ต้นหอม สุดยอด ใส่หนังกรอบๆ ดี
มา มาครับ กินข้าวนำกัน
เสร็จก่อน ขึ้นมา
ปูก็ไปหาไกลเลยครับ หามาจากตลาด สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนครับเนาะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ ฝากช่องด้วยนะครับเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ฝากช่องบ่าวลูกสองนะครับ บ่าวลูกสอง ชาแนล ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวกินข้าวครับ สวัสดีครับ